อีกเรื่องหนึ่งกรณีที่ผอ.โรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกเนี่ยไปทอดแหหาปลาและก็ถูกกระแสน้ำเนี่ยที่เชี่ยวกรากเนี่ยไหลพัดและก็ซัดร่างนี้หายไปล่าสุดเขาบอกว่าไปเจอร่างผอ.ท่านนี้แล้วนะครับลอยไปติดกอไม้จากจุดเกิดเหตุเนี่ยประมาณสัก3 กิโลว่าอย่างนั้น นี่นะฮะชาวบ้านและก็เจ้าหน้าที่ปภ.หน่วยกู้ภัยได้ระดมกำลังออกค้นหานายนพดลแสนขวาอายุเนี่ย53 ปีซึ่งท่านเป็นผอ.โรงเรียนบ้านห้วยเฮียนะครับหมู่ที่3ตำบลห้วยเฮียอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกนี่ท่านนี้นะครับที่ถูกกระแสน้ำเนี่ยจากลำน้ำคานเนี่ยพัดสูญหายไปเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานนี้ก็คือ2 สิงหาคมนี่นะครับหลังจากที่นายนพดลเนี่ยพร้อมกับนายขวัญฟ้าเหมหลุดนะครับพากันออกไปหว่านแหหาปลาในลำน้ำคานซึ่งช่วงที่ไปหาปลาเนี่ยฝนตกหนักและมีกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากนะฮะกระทั่งขากลับในเวลาประมาณสัก5
ผอ. นะครับ จุดตกของผอ.
ทุ่มน้ำเนี่ยได้เพิ่มระดับสูงขึ้นใกล้กับระดับเอวตอนขาไปเนี่ยน้ำมันอยู่ที่ประมาณสักเหนือหัวเข่าเล็กน้อยแต่ว่าขากลับเนี่ยปริมาณน้ำมันเพิ่มสูงขึ้นถึงระดับเอวนี่นะฮะ
เป็นฝ่ายพักน้ำ เราก็ มาถึงตอนนี้พวกผมสามโล่นะครับ
ทั้งสองจึงชวนกันว่ายน้ำข้ามลำน้ำคานเพื่อจะกลับบ้าน
ของทีมกู้ภัยพิษณุโลก มาพร้อมกับทีมชาวบ้านนะครับ
นายขวัญฟ้าว่ายน้ำนำหน้านะครับส่วนผอ.เนี่ยว่ายตามหลัง
ในพื้นที่ ตอนนี้มาเจอ รถผอนะครับรถผอ
ปรากฏว่าในกระแสน้ำไหลอย่างรุนแรงเชี่ยวกรากมาก
แล้วก็ มาเจอชาวบ้าน
นะครับพัดทั้งสองคนเนี่ยไปลอยคอนะครับอยู่กลางน้ำแล้วก็ไหลไปกับกระแสน้ำนะครับไม่ทราบว่าหายไปตอนไหนเนื่องจากว่าเป็นเวลากลางคืนแต่ว่านายขวัญฟ้าเนี่ยสามารถเกาะกิ่งไม้และก็ขึ้นมาบนฝั่งได้ขณะที่นายนพดลผอ.เนี่ยลอยไปกับกระแสน้ำต่อหน้าต่อตาพวกเลยว่าอย่างนั้นนายขวัญฟ้าพยายามวิ่งตามตะโกนเรียกแต่ก็ไม่มีวี่แววจึงรีบกลับมาที่หมู่บ้านแจ้งให้กับผู้ใหญ่บ้านได้รับทราบและก็มีการออกระดมการค้นหาทันทีแต่เจอเพียงรถมอเตอร์ไซค์และก็ถุงมือของผอ.เนี่ยติดอยู่กับกิ่งไม้ส่วนตัวผอ.เนี่ยไม่เจอเนี่ยนะฮะล่าสุดเมื่อวานนี้พลตรีทวีศักดิ์วงศ์ทวีทรัพย์เนี่ยผู้บังคับการ ทหารนะครับเนี่ยมทบ39ก็ได้รายงานให้แม่ทัพภาคที่3และก็นำเฮลิคอปเตอร์เนี่ยขึ้นบินหานะครับและก็บินสำรวจตามเส้นทางลำน้ำคานกระทั่งไปพบร่างของนายนพดลผอ.โรงเรียนบ้านห้วยเอี้ยนี่นะครับเสียชีวิตอยู่กับต้นไม้ภายในลำน้ำคานสภาพไม่สวมเสื้อห่างจากจุดเกิดเหตุเนี่ยไปประมาณ3 กิโลและเขาก็ได้จัดชุดพื้นที่เนี่ยเดินเข้าพื้นที่และก็ชุดรถมอเตอร์ไซค์วิบากเนี่ยเพื่อนำศพผอ.เนี่ยออกมาและก็ส่งร่างไปเก็บไว้ที่โรงพยาบาลก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ